สวัสดีครับสมาชิก วันนี้เราจะมาแกะกล่อง Bishop 3 .rba กัน วันนี้มา เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกล่องกัน ดูว่าอะตอมเขาจะเป็นรูปแบบเขาจะเป็นยังไงเนาะ เริ่มเลย Bishop เนี่ยจะเป็นตัวแท้นะ ไม่ใช่ตัวโคลน นี่เขาจะมีตัวนี้ วอยรับประกันอยู่ตรงนี้ เปิดกล่องออกมาจะเจออะไร อะตอม โอเค อะตอม Bishop ในกล่องก็จะมีตัวอะตอม รูปทรงเป็นอย่างนี้ โอ้ แท้งค่อนข้างจะดูดีนะ งานก็ดูดีนะ ถ้าพูดถึงก็คล้ายๆ Pioneer แต่ตัวนี้ป้องกันน้ำยาลงได้เหมือนกัน รูลมอยู่ด้านหน้า นี่ รูลมอยู่ด้านหน้า เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน พอเปิดมา โอ้ การวางลวดวางเป็นแนวตรง อย่างนี้ ลวดอยู่ตรงกลาง เดินอยู่สองข้าง โอเค ลวดอยู่ตรงกลางนี่เข้านี่ โอเค เข้าใจแล้ว นี่ เดี๋ยวเรามาโมกัน เดี๋ยวดูของในกล่องก่อนมีอะไรให้บ้าง ในกล่องที่มีให้ก็ โอเค มี นี่ มีอะแดปเตอร์ มีจุกยางสำรอง มีพวกเซต O-ring แล้วก็น็อต โอเค spare part ค่อนข้างดีเลย เดี๋ยวเอานี่ออกมาก่อน โอ้โห แต่ตัวนี้ค่อนข้างอันตรายมากเลยนะเนี่ย เพราะว่าไอตัวนี้มันเล็กมากเลย ตัวอะแดปเตอร์เล็กมากเลย สำหรับคนที่ทำหายบ่อยเนี่ย ต้องคอยระวังเลยนะ Square Kit Square Kit วันนี้ลวดที่เราจะใช้ก็เป็นลวดของ ค่าย69ลวด69แล้วก็สำลีก็สำลี69มาเดี๋ยวเรามาลองดูกัน โอเค ลวด69ก็มีหลายสเปค ทั้งสเปค AO สเปคหยดสูบ สเปคคอยเดี่ยว มีเยอะเลย ทักลองเข้าไปดูที่กลุ่มเขาได้หรือเพจเขาได้นะลวด69มาเดี๋ยวเรามาลองโมกัน โอเค โอ้งานมันดูเล็กมากเลย แต่ก็แข็งแรงดีนะ วัสดุดูแข็งแรงดี แต่ตัวนี้ฟิลน่าจะออกแนวอั้นๆนิดนึงนะ เพราะว่ารูลมค่อนข้างเล็กมากเลย แล้วก็ เมื่อกี้แอดก็ลืมดูว่าเขามีรูลม spare มาให้ไหม เดี๋ยวเช็คอีกทีแล้วกัน เช็คเรื่องรูลม spare ก่อน เนี่ยเดี๋ยวเรามาลองฟิล อ๋อโอเค มีรูลมมาให้ แอดเป็นพวกชอบสูบโล่งๆ ไม่ชอบสูบฟิวอั้นๆ เดี๋ยวขอเปลี่ยนรูลมแป๊บหนึ่งครับ นี่ตัวรูลมเป็นอย่างนี้ ก็อยู่กับตัวนี้ วิธีเอาออกน่าจะแค่กดก็ออกแล้วมั้งใช่ด้วย วิธีการเอารูลมออกเนี่ยก็แค่กดข้างกดในแท้ง กดในแคปออกมารูลมก็ออกมาแล้ว เวลาใส่ก็น่าจะเหมือนกันแค่ดันเข้าไป โอเค แน่นละ มาเดี๋ยวเรามาโมลวดกัน เป็น4แฉก มีหลายคนถามแอดว่าแอดใช้ไขควงของอะไร นี่ ไขควงใน Shopee ก็มีขาย เหมือนเดิมครับ ก่อนที่เราจะตัดลวดเนี่ยให้เราวัดก่อน วัดให้เรียบร้อยว่าควรจะอยู่แนวไหน นี่ โอเค ถ้ายังตัดไม่ชัวร์ก็ตัดขาหนึ่งให้ ขาหนึ่งยาวกว่าอีกขาหนึ่งไว้ก่อนนะ ตัวนี้ถ้าทางจะวางลวดค่อนข้าง ยากนิดหนึ่ง โอเค ใส่ข้างหนึ่งก่อน ยึดข้างหนึ่งไว้ก่อน ยึดลวดข้างหนึ่งไว้ก่อน แล้วเราค่อยมายึดอีกข้างหนึ่ง โอเค เวลาจะใส่ลวดเข้าเครื่องเราต้องใจเย็นนิดนึงนะ สมาชิก ถ้าใจร้อน โอ้ ถ้าใจร้อนงานจะออกมาไม่ดีเลย โอเค วางลวดประมาณนี้ น้ำ สำลีก็จะอยู่ด้านข้างสองข้างนี้ แค่ว่าโอเคเลยนะ เดี๋ยวดูกัน นี่ ค่าโอห์มอยู่ 0.20 โอเค เดี๋ยวมาเบิร์นลวดกัน ลวด69โอเค 0.24 ค่าโอห์มตอน burn ลวดเสร็จ มาเรามาลองสำลี69กัน สำลี69สำลีค่อนข้างจะเป็นเนื้อหยาบนะ เนื้อหยาบแต่ฟูไม่มาก น่าจะต้องตีฟูกันเยอะนิดนึง สูตรเดิมครับ จับแล้วก็ดึง ดึงให้สำลีมันยืดตัว สำลีแตกตัว โอเค แล้วคราวนี้ก็จับหัวท้าย เยอะไป ออกหน่อย จับหัวจับท้ายยืด แล้วก็หมุนเลย ได้แล้ว ตอนใส่เนี่ย เหมือนเดิม ใส่ดึงซ้ายดึงขวา โอเค ตัดสำลีเนี่ยเราตัดให้มันพอดีพอดีด้านข้างเลยยังได้เลย ประมาณนี้ สำลี69ก็ยังโอเคนะ เป็นสำลีที่ อาจจะต้องตีฟูนิดนึงแหละ แต่เนื้อสัมผัสค่อนข้างหยาบเลย ตีฟูหน่อย เดี๋ยวเรามาลองเบิร์นกัน ค่อนข้างจะมาเร็ว ใช้ได้เลย เดี๋ยวพอทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูจะดึงควันดึงกลิ่นได้มากขนาดไหน จัดสำลีให้อยู่ตรงร่องหน่อยนึงนะ สมาชิก โอเค แล้วครอบลงไปเลย ค่อนข้างแน่นดี ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาลองฟิลกัน น้ำยาที่ใช้ก็เป็นน้ำยาโค้ก ส่วนค่ายไหนที่จะให้แอดช่วยรีวิว น้ำยาก็ส่งมาได้นะครับ ติดต่อมาทาง inbox ได้เลย โอเค วาง แต่ถ้าอะตอมตัวนี้เราวางนอนไม่ได้ละ เราก็ต้องวางตั้งไว้แป๊บหนึ่งเพื่อให้น้ำยามันลงไป เพราะว่ารูเดินน้ำยาค่อนข้างจะเล็กนิดนึง แต่น่าจะฉ่ำ เครื่องที่เราจะใช้วันนี้ก็เป็นเครื่องแมนโต้อีกอยู่ดี นี่แอดเปลี่ยนบ้างก็ได้อะ วันนี้แอดใช้เครื่องตัวนี้ .b2 มาลองใส่ดู ค่าโอห์ม 0.27 ดันไฟที่ 30 โอเค ขึ้น 35 สิ ใช้ได้ ลองดู รีดนี้ค่อนข้างโอเคนะ นี่ค่อนข้างจะมาไวอยู่ มา โอเค โดยรวม แอดว่าอะตอมโอเคนะ โดยรวมเนี่ย แต่น่าจะโล่งไปนิดนึง เดี๋ยวแอดจะลองเปลี่ยนรูลมดู เดินน้ำยาดีอยู่ แอดเช็ครูเดินน้ำยานิดหนึ่ง อ่ะมาลองใหม่อีกที เมื่อกี้ตอน burn น้ำยาน่าจะท่วม มาเรามาลองใหม่อีกทีหนึ่ง นะมาละ โอ้ย หวานมาก เป็นอะตอมที่น่าใช้อีกตัวหนึ่งเลยครับขอบคุณครับ